อังคารที่ 26 มีนาคม 2567 วันนี้ผมอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับคุณผู้ชม มาเอาบรรยากาศ แฟนบอล ชาวไทย
มีบาทเหลือรับซื้อนะจ๊ะ มีเหลือไหม
พาชมบรรยากาศในสนามกีฬานะครับแฟนบอลชาวไทยมากันคึกคักมากนะครับคุณผู้ชม วันนี้ไทยเจอกับเกาหลีนะ
นะคะเชียร์ช้างศึกไปด้วยกันนะคะ
ก็จะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับให้ภาพเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
ได้สองรางวัลรวมแจกเลย
ที่เรียกว่า จะไลฟ์สดนะครับแต่ สัญญาณไม่ได้เลยสัญญาณผมไม่ได้เลยนะครับ เอาเป็นคลิป ทำเป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับบรรยากาศคึกคักมาก คนเยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชม
ด้านนี้นะคะเรามีร่วมกิจกรรมนะคะส่งให้กับ คุณพี่คะเห็นเวทีเต้นนะคะเต้นนะคะ นะ
ตรงนี้เป็นจุดอะไรจุดแลกบัตรผู้สนับสนุน
ถูกใจอย่างไรนะคะใครยังไม่ได้รูปทางด้านนี้ค่ะนะคะลูกนะคะสวยๆแบบนี้นะคะอยากได้รูปนะคะหรือว่ารูปไลค์ไม่มีค่ะนะคุณพี่ฝั่งด้านนี้มีแต่รูปที่ให้ไปนะคะช้างศึกสู้สู้ช้างศึกสู้สู้ใครสนใจร่วมกิจกรรมกันได้ Everyone can join activity with us. Let's take photograph at ช้างมิเนอรัลน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างค่ะ
คนเยอะมากนะครับ
เรียนเชิญร่วมกิจกรรมกันได้เลยค่ะ วันนี้ใครสนใจมาเลยจ้ะคุณพี่จ๋าหรือใครอยากได้รูปเป็นที่ระลึกนะคะ มากับแฟนมากับเพื่อนมาเป็นกรุ๊ปมาเป็นแก๊งของเราเพื่อนซี้คอบอลนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหนก็แล้วแต่วันนี้เราคอเดียวกัน วันนี้เรียนเชิญเดินมาค่ะ ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปได้เลยนะคะ แต่ว่าต่อแถวเข้าคิวกันสักนิดหนึ่งเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสำหรับใครถ่ายรูปเรียบร้อยนะคะล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาอย่าลืมล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็มารับรูปนะหรือว่าจะทางด้านนี้ Google Backdrop ของเรานะคะก็สามารถมาสแกน QR code ที่เรามี
ก็เดี๋ยวมันไปของมันเหรอ
ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปโพสต์ลง Facebook Instagram กันได้เลยค่ะ สวัสดีนะเพื่อนซี้คอบอลที่วันนี้เดินทางกันมาหลั่งไหลกันเข้ามา ไม่หยุดเลยนะคะวันนี้เราจะไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะคะต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สำคัญและดุเดือดมากๆวันนี้เรามาลุ้นกันว่าทีมช้างศึกของเราจะทำได้กี่แต้มนะคะ
เยอะจริงๆครับคนเยอะมากๆเลย เขาจะเสียใจไหมวะ
แน่นอนนะวันนี้ใครที่อยากจะมาจอยไปด้วยกันอยากจะมอมมันไปด้วยกันอย่าลืมค่ะคอบอลคอช้างคอเดียวกัน
พี่
ที่บูธน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ เพราะเราแจกเสื้อนะคะวันนี้เรามีเสื้อ Limited Edition ใส่แล้วหล่อแบบนี้ ใส่แล้วสวยแบบนี้ แน่นอนค่ะนะแจกให้ 30 รางวัลด้วยกันนะคะเอาไปใส่ก่อนใครได้เลยนะจ๊ะ หรือใครที่บอกว่าอุ้ยอยากได้แบบเสื้อที่มัน limited กว่านี้
ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
เรามีแจกค่ะตอนพักครึ่งไม่ต้องรอลุ้นนานไม่ต้องรอ
ตรงนี้เป็นโซนของที่ระลึก
30 วัน 60 วันวันนี้แจกไปเลยนะคะมาลุ้นรับกันได้เลยนะคะง่ายๆ วันนี้คุณแค่ มีบัตรเข้างานมีไหมจ๊ะเอามีบัตรไหมจ๊ะพี่รัก มีบัตรเข้างานขอด้วยหนูก็จะขอเข้าเหมือนกันหนูเข้าไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยหนูเน้นฟังเสียงเอา นะคะ สามารถนำบัตรเนี่ยมาร่วมลุ้นได้นะคะ ลง ทะเบียนนะคะ เขียนชื่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เพื่อที่จะได้ลุ้นรับไม่ว่าจะเป็นเสื้อ Limited Edition ที่พร้อมลายเซ็นนักเตะช้างศึกของเราแล้วก็จากโค้ชอิชิอิของเรานะคะหนุ่มหล่อจากประเทศญี่ปุ่น มาเลยวันนี้ที่รักจ๋าใครสนใจร่วมกิจกรรมกันต่อได้ ที่บูธกิจกรรมของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ขอบอลขอช้างขอ
โอ้โหคุณผู้ชมคนเยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชม
เดียวกัน วันนี้เพื่อนซี้ทั้งหลายนะ ใครที่บอกว่าคอบอลเนี่ยอยากจะมาร่วมจอยๆมันๆที่บูธกิจกรรมของช้างมิเนอรัลเราจัดบูธกิจกรรมยาวๆต่อเนื่องเลยนะคะ
สุดๆเลย คนเยอะจริงๆนะครับสุดๆนี่สาวสวย
จนถึง2 ทุ่มใครที่สนใจอยากจะได้รูปนะคะ เป็นที่ระลึกก็ดี หรือว่าอยากจะลุ้นรับเสื้อก็ดี หรือว่าบัตรเข้างานก็ดี มาเลยจ้าที่รักจ๋าวันนี้แค่ต่อแถวนะคะ เข้าคิวก็ได้ลุ้นรับกันแล้วอันหนึ่งสองสามแชะนะยังไงก็ฝากไว้กันด้วย ถ้าคอแห้งนะคะ หรือว่าไม่มีเสียง ก็อย่าลืมนะคะฝากไว้กันด้วยกับบูธ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธกิจกรรมของ M150 นะคะสำหรับพี่น้องกองเชียร์ทีมชาติไทยทีมช้างศึกของเราท่านไหนที่ยังไม่มีเสื้อเข้าไปเชียร์ทีมไทย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษจาก M150 ที่เราจัดให้ ปกติเราจำหน่ายกันอยู่ตัวละ199 ช่วงนี้พิเศษ กองเชียร์ทีมไทยคนไหนซื้อ 3 ตัวเราแถมเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะให้เลย อีกหนึ่งตัวค่ะ 3 ตัว 597 บาท มี 10 ชุดเท่านั้นนะ10 เซตใครรับยกเลยค่ะ สามารถคว้าสีคว้าไซส์ได้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับในตอนนี้ เรามีเสื้อนะคะสำหรับการใส่เข้าไปเชียร์ทีมช้างศึกของเรานะคะกับโปรโมชั่นพิเศษ จากปกติตัวละ 199 บาทตอนนี้ใครซื้อ 3 ตัวแถมอีกหนึ่งตัวเป็นเสื้อพร้อมกับลายเซ็นนักเตะทีมชาติไทยเซ็นกันแบบสดๆไม่ใช่ลายสกรีนนะจ๊ะ สามารถเข้าไปดูใกล้ๆได้ มีจำนวนจำกัดเพียงแค่10 เซตเท่านั้นในช่วงนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตอนนี้ใครจะรับยกได้เลยค่ะสำหรับเสื้อนะคะพร้อมกับลายเซ็นของนักเตะทีมชาติไทย แล้ววันนี้ถ้าช้างศึกของเราชนะนักเตะจากแดนโสมได้ เสื้อนี้จะเป็นตำนาน เส นี้จะเป็นตำนานให้คุณรู้ว่าทีมชาติไทยเก็บ3แต้มได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากจะมาร่วมกันสนับสนุนนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆในตอนนี้เนี่ยเราอยากจะได้เสื้อ limited edition พร้อมกับลายเซ็นของนักเตะทีมชาติไทยค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณซื้อเสื้อของเรา3ตัวรับเสื้อตัวนี้ฟรีไปเลยนะคะมีลายเซ็นของนักเตะทีมชาติไทย3ตัวในราคาเพียงแค่597 บาท ซื้อ3ตัวแถมเสื้อที่มีตัวเดียวในโลกพี่รับไหมคะถ้ารับยก3ตัว597 บาท รับเชิญด้านในได้เลยค่ะเหลือ9ชุดสุดท้าย9ชุดสุดท้ายค่ะเหลือ8ชุดสุดท้ายค่ะท่านไหนรับยกเลยนะคะเหลือ8ชุดสุดท้ายคุณพี่รับไหมคะรับค่ะเหลือ7เซตสุดท้าย7เซตสุดท้ายเสื้อ3ตัว597 บาทได้เสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะทีมชาติไทยมีตัวเดียวในโลกคุณพี่รับเชิญเข้าไปด้านในได้เลยค่ะคว้าของเข้าไปด้านในได้เลยตอนนี้เหลืออีก6ตัวสุดท้ายรับแล้วต่อแถวเลยค่ะเหลือ5ตัวสุดท้าย4ตัวสุดท้าย3ตัวสุดท้ายคุณพี่รับต่อแถวด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้เหลือ3ตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้ายอีก1ตัวสุดท้ายใครรับยกมือต่อแถวนี้ได้เลยนะคะ
สาวสวย ไปดูตามบูธต่างๆนะครับคุณผู้ชม
ซื้อ 3 แถมเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะคุณพี่รับครบแล้
มาดูสาวๆก่อนนะครับคุณผู้ชม
ว
โอ้โหนี่สวยมากเลย
สุดท้ายพี่ท่านนี้นะคะแล้วก็คุณพี่เสื้อเขียวทางด้านหน้าอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นเสื้อที่
สวยๆลูกสวย
มันจะเป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าวันนี้ช้างศึกของเราเก็บ3แต้มแน่นอน
เดี๋ยวเราขอประชาสัมพันธ์ก่อนถูกต้องค่ะ
คนนี้คนสุดท้ายของแถวนี้นะคะ
ครบ
แถวนี้ค่ะแถวนี้เป็นซื้อเป็นเซตนะคะ
ต่อใบเสร็จหรือ
สาธุ
ก็ได้
ใครอุดหนุนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 แล้วก็ระหว่างรอค่ะดื่ม M150 ก่อนได้เดี๋ยวเรามีสาวๆไปแจก
หยอดลงในกล่องนี้ อีกครึ่งชั่วโมงเราจะเป็นการจับฉลากแจกค่ะแล้วของรางวัลของเรานั่นก็คือ
โอเค ตรงนี้ได้เลยระหว่างรอนะคะ
นี่เลยค่ะทุกคนของรางวัลของเราค่ะเสื้อนี้
หรือว่า ที่จะเป็นเราอยู่ที่
หน่อยเสื้อเนี่ยไม่ใช่เสื้อธรรมดานะคะทุกคนเป็นเสื้อที่รวบรวมลายเซ็น 11 นักเตะนะคะ
100ก็ได้ แล้วก็อีก 3ตัวนั้น 597 บาท ที่เหลืออีก 3 บาทกินหมูก็ได้นะคะ ไอ้สำหรับ
นี่เลยนี่ที่ไปเยือนเกาหลีมาด้วยนะ
สำหรับ
นี่เลยนะคะเป็น great player เลยนะคะทุกคนหนึ่งตัวเท่านั้น
เดี่ยวๆในราคา 199 บาท
นี่เลยนะคะใครที่ช็อปครบ 5,000 บาท
มีหลายไซส์
สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน มาหย่อนตรงกล่อง lucky draw ตรงนี้ได้เลย
ใช่
มีชื่อนักเตะครบเลยนะคะไหนๆก็พูดเรื่องช้อปปิ้งแล้วอ่ะแจกเลยดีกว่า ไป
แต่ให้กระดูกโตมันพอ แต่ข้าว2ลูกเอาหมอนไป1ใบ ข้าว3ลูกเอาเสื้อไป1ตัว
ไปหาพ่อ
โอ้โหคุณผู้ชม คนเยอะจริงๆครับ สุดๆเลยครับ คนเยอะจริง
สุดยอดสุดยอดอ่ะรวมกลุ่มกันหน่อย ชิดชิดถ่ายรูปกันเหรอ เอาภาพนิ่งก่อนนะ เดี๋ยวได้รับกระเป๋าคนละหนึ่งใบนะจ๊ะ กระเป๋ามันต้องแกะนะ
โอเค
กดไลค์ก่อนจ้าก
ล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ กดไลค์หน้าตาสดใสยิ้มร่าเริง
แล้วขอเย้ และเป็นโรใต้ปากเมื่อกี้ใช่ปักเดิมพร้อมกันทุกคนเลยนะ
จอดที่ไหน เฮียจอดที่ไหน
อยากมีตั๋วเข้าไปจังเลยไม่รู้ตั๋วเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม
คือตอนแรกพี่อะมันไม่ชัวร์มันให้บัตรกูไว้เผื่อแบบเผื่อกูเข้าไม่ได้ แต่สรุปแล้วกูมันไม่ต้องตรวจบัตรกูเข้าได้
สุดๆครับคุณผู้ชมสุดๆอยากให้คุณผู้ชมมาชม จังเลย เดี๋ยวก็ไปเดินดูเรื่อยๆบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ
ข้ามมาฝั่งช้างอ่ะฝั่งช้าง
หลังจากผ่านจุดตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามี สุนัขตำรวจนะครับที่จะมาช่วยเสริมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ในการมาตรวจนมตรวจหา พิสูจน์หาสิ่งผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นวัตถุระเบิดหรือพลุแฟร์พลุไฟนะครับ ท่านที่หลง ท่านที่ลืม ท่านที่เคยคิดที่จะนำสิ่งต้องห้ามเข้ามาในสนามนะครับ ขอให้ท่านนะครับนำออกไปนะครับไปโยนทิ้งให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และก็เพื่อนที่มาร่วมเชียร์ฟุตบอลนะครับ ร่วมกันนะครับ ขอทุกคนนะครับ ประเทศไทยของเราไม่สามารถ เรียบร้อยนะครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ต้องได้รับความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนะครับ ในการร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ร่วมกันนะครับ อย่านำสิ่ง ต้องห้ามหรือสิ่งที่ผิดข้อบังคับของสมาคมฟุตบอลเข้ามาในสนามนะครับ มาตรการต่างๆที่ทางสมาคม กำหนดขึ้นนะครับ ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและเกิดความเรียบร้อย กับผู้เข้าร่วมชมทุกท่านนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มนะครับ อย่าฝ่าฝืนนะครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อให้บรรยากาศการเชียร์ฟุตบอล เพื่อให้บรรยากาศการสร้างประวัติศาสตร์ การแข่งขันฟุตบอลของทีมชาติไทยในวันนี้นะครับ เป็นไปด้วยความสุขเป็นไปด้วยรอยยิ้มนะครับ เป็นไปด้วยความดีใจ เป็นไปด้วยเสียงเฮเสียงดีใจของแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ที่เราหวังว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับ เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ ช่วยกันให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ เราอยากให้การแข่งขันฟุตบอลในวันนี้นะครับ เป็นไปด้วยมิตรภาพ เป็นด้วยความสนุกสนาน เป็นไปด้วยบรรยากาศของรอยยิ้มนะครับ อย่า ทำในลักษณะที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อคนอื่นนะครับก็ขอความร่วมมือทุกกลุ่มนะ ทุกท่านนะ อาจจะอยากจะแสดงออกในการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับแต่วิธีการแสดงออกนะครับก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเพื่อนที่มาร่วมเชียร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับให้ความเคารพด้วยนะครับ
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to FIFA World Cup 2018
รอบสุดท้ายแล้วของการแข่งเกมดอกบอลนะครับ ขอ พี่ๆที่ คิดว่า
อย่าไปมั่วนะ
โอ้คุณผู้ชม บรรยากาศมันได้ feel มันได้เลยครับคุณผู้ชมดูสิครับคุณผู้ชม สุดๆครับสุดๆ
ไกลเกิน ดูดิ
โอ้โหครับคุณผู้ชม สุดๆเลยครับสุดๆเลยครับ
น้ำเปล่าขวดน้ำแก้วน้ำเข้าไม่ได้ ไม่ได้
นี่ครับ
อะไรนะ ซื้อแล้วเดี๋ยวมันซื้อแล้วเดี๋ยวมันไปซื้อแล้วเดี๋ยวเอาเอง ไม่เล่น เนี่ยตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลย
ทำนะครับทำนะครับทำนะครับ สวย
<laughs>